เฮดังๆ อนุมัติแล้วกลางเดือนนี้ รับเงินเยียวยาเพิ่มคนละ 15,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ บ้านเมืองก็ยังไม่รอดพ้นจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ทางรัฐบาลก็มีโครงการช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 ที่มีจำนวนเกือบ 60,000 รายนะคะ ที่เข้าข่ายว่างงานตามเงื่อนไขของคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ซึ่งก็กำลังจะได้รับเงินชดเชยรายได้จำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมเป็นเงิน 15,000 บาทนะคะ ซึ่งเงื่อนไขที่จะได้รับเงิน 15,000 บาทนั้นก็มีดังนี้นะคะ 1. จะต้องเป็นผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 ก็คือลูกจ้างที่มีอายุระหว่าง 15-60 ปี และก็ทำงานในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไป หรือที่เรียกง่ายๆว่าเป็นพนักงานเอกชนนะคะ แล้วก็ 2 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ดังกล่าว จะต้องพึ่งว่างงานนะคะ แล้วก็จ่ายเงินสมทบประกันสังคมไม่ถึง 6 เดือนภายใน 15 เดือนนะคะทำให้ไม่เข้าเงื่อนไขในการรับเงินทดแทนระหว่างว่างงานจากกองทุนประกันสังคมนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังไม่เคยได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยโควิดในสัดส่วน 62% ของค่าจ้างรายวัน และไม่เคยได้รับเงินเยียวยาจากโครงการอื่นๆของทางภาครัฐ เช่น โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการเยียวยากลุ่มเปราะบางเป็นต้นนะคะ ซึ่งนางพิสมัยนิธิไพบูลย์รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคม ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการจ่ายเงินชดเชยดังกล่าว ให้กับประกันสังคมมาตรา 33 ว่า ลูกจ้างที่มีสิทธิ์รับเงินชดเชยรายได้ 15,000 บาทจำนวนเกือบ 60,000 คนนั้น ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่อย่างใด ยืนยันว่าขณะนี้มีข้อมูลแล้วก็จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ที่แน่ชัดแล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่ม สาเหตุก็เกิดจากสำนักงานประกันสังคม ได้คัดแยกรายชื่อออกมาแล้ว โดยคัดกรองจากกิจการที่มาขึ้นทะเบียนรับรองขอเงินชดเชยให้ลูกจ้างก่อนหน้านี้ แต่ก็มีผู้ประกันตนบางส่วน ซึ่งก็เป็นส่วนน้อยที่มีข้อมูลไม่ครบถ้วน ทางสำนักงานประกันสังคมก็จะติดต่อขอข้อมูลกลับไป โดยเงิน 15,000 บาทนั้น ก็จะโอนเข้าบัญชีผู้ประกันตนได้ ไม่เกินกลางเดือนสิงหาคม 2563 นี้ สอดคล้องกับที่นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลัง ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ทั่วไป ที่ส่งเงินสมทบมากกว่า 6 เดือน ก็สามารถรับเงินทดแทนกรณีว่างงานได้ตามปกตินะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ